วันนี้พามาชมไร่มันนะครับไร่มันสำปะหลัง หลังจากพ่นยา พ่นฮอร์โมน ไปสองรอบนะครับ ตอนนี้ สวยงามแล้วนะครับ เริ่มจะหาย ใบด่าง ใบหงิกใบงอ ยังมีอยู่นะครับ ยังมีเหลืออยู่นะครับ ประมาณตอนนี้เหลือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่หายไป เริ่มจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยังไง ยังเหลืออันนี้ ยอดนี้หายแล้ว ต้นเดียวกันนะครับ พวกนี้หายแล้วครับ ใบด่างใบหงิกใบงอ เนี่ย อันนี้เริ่มจะหายแล้วนี่ใกล้แล้วนะครับ เริ่มจะเปลี่ยน ยอดสวยๆงามๆขึ้นมาแล้วนะครับ พ่น ใส่ปุ๋ยปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยฮอร์โมนปุ๋ยน้ำปุ๋ยฮอร์โมน และผสมยา ฆ่าแมลงนะครับฆ่าเพลี้ยอะไร ไปด้วยนะครับ พ่นอันนี้พ่นไปสองรอบนะครับเริ่มจะหายหมดแล้วนะครับ กลับขึ้นมา เหมือนเดิม ดีกว่าเราจะไถทิ้งที่แรกว่าจะไถทิ้งนะครับ ตอนนี้ สวยงามแล้วนะครับ นี่ครับ นี่มาให้ชมครับ คลิปนี้ก็พามาชมสวนมันนะครับ พ่นถ้าพ่นสักสามรอบคงจะหายเกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้พ่นห่างระยะห่างไม่มีเวลามาพ่นนะ พ่นปุ๋ยนะครับปุ๋ยน้ำปุ๋ยฮอร์โมนผสมยาฆ่าเพลี้ย จะหายอยู่นะครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ ใครจะทำก็ทำนะครับ ดีกว่าไถทิ้งนะครับ คืนดีใกล้จะหมดแล้วนะครับ ถ้าพ่นสักสามรอบมันคงจะคงจะหายเกือบหมดนะครับ ทดลองดูนะครับ แค่นี้ครับ